ครับสวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ มาเปิดคลิปนะครับ วัดป่า คลอง11นะครับ วัดป่าคำชะโนด2นะครับ มากราบไหว้ ปู่ย่านะครับ ขอพร ปู่ย่า ครับ วันหยุดครับ เข้าวัดเข้าว่าหาทำบุญเด้อพี่น้อง ครับต่อบุญเสริมบุญ เสริมดวง นะครับ เป็นสิริมงคล เข้าวัดสงบ สงบใจพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุขนะครับร่มรื่น
ว่าเขาน้ำใหม่ เรียกว่าน้ำใหม่นอกน้ำ
คนก็เยอะพอประมาณครับ <coughs> แวะเวียนเข้ามาตลอด นะครับ
เธอมีอะไรกับพี่ เธอจะเป็นคนเก่าอ่ะ
ไปพี่น้องไป อุดมสมบูรณ์ครับ สงบเงียบร่มรื่นพี่น้อง มากก็ทำให้ จิตใจเป็นสุขนะครับ วัดป่าครับวัดป่าเป็นวัดป่านะครับ วัดป่า พี่น้อง <coughs> ศรัทธามากราบไหว้นะครับ วัดป่านี่ก็เป็น <coughs> จำศีลภาวนานะครับใส่ชุดขาว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งครับ ปลาก็หลายพี่น้องปลาหลายไปตัวใหญ่ปลาเยอะมากครับ โอเคครับสวัสดีครับ